สภาพการการศึกษาปัจจุบันในโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาหลายแห่งทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด โรงเรียนอาจไม่ใช่แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของเด็กนักเรียนเพียงแห่งเดียว ความหวังของนักเรียนที่ฝากไว้กับครูคนหนึ่งในโรงเรียนเริ่มจางหายไป ครูที่เป็นเหมือนปูชนียบุคคลของนักเรียนบางคนเพิกเฉยต่อการสอนในห้องเรียน แต่กลับมุ่งมั่นต่อการสอนพิเศษในสถาบันสอนพิเศษของเอกชนหลายแห่งเพียงเพราะรายได้ที่เพิ่มขึ้น กลับมาทุ่มเทเพื่ออนาคตของชาติ อย่าเห็นเพียงรายได้ที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อเมืองไทยของเรา